รอก่อนดิรอก่อนก็ได้ เขาบอกว่ารอ ช้อนด้านใน
ได้เว้ยค่ะได้เว้ย
อดเก็บสองเลย อดได้อดเก็บสองเลย อ๋อมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
สั่งมายี่สิบนะ
พอพอพอ
มันแรง พ่อทำไมอ่ะ ตัวเล็กด้วยนะ
ตักได้ไหมมันตัวใหญ่
สอง
วันนี้ไม่เข้ามือปกติได้เยอะ วันนี้ไม่เข้ามือเท่าไหร่
วันนี้ไม่เข้ามือ
อืม
เออ
ดูสักยี่สิบ
หมดหมดหมดไปกี่ไม้แล้วน่ะ
ถ้าสามวันก็เยอะอยู่ คนมันชอบอะเนาะ
ชอบ แต่ไม่ต้องมีแต่ตัวแข็งแรงเนาะ
เอาไปไว้ที่บ้านแล้วเซ็ตหนึง
เออ
พ่อจ๋าเพิ่มอีกสามไม้
นั่งเปล่า
ก็
เจ้นั่งเปล่า
ต้องตวัด
ตวัดขึ้นกระป๋องเลย
นั่งเปล่า
รอรอจังหวะของเขา
หยิบเกิน หยิบเกิน
แถมไหมแถมแถม
ตลอด ตักน้ำเพิ่มหน่อยตักเอาตัวด้วย นี่แหละ นี่แหละแข็งแรงตัวส้ม
โดนไปเมื่อวาน
เขาพักน้
ตัวแรกตัวใหญ่ด้วย
กลับไปเลี้ยงบ้านไหม
ำปกติก็ได้แหละแต่ว่าวันนี้มันไม่เข้ามือเท่าไหร่
ป้าโทรมา
มันไอ้ตัวตัวตัวตัก มันนึกว่าอาหารมันเลยกัดนะนี่
กัดกระดาษ อืม
โคตรร้อน
ง่าย
มันไม่ง่ายเด้อตัวเนี้ย
หาขึ้นบ้านก่อน
ๆปกติไหม วันนี้ไม่เข้ามือด้วย อยากได้
เอาตัวเล็กไปก่อน
เนี่ยเหรอ
เออ
ตัวเล็กนี่มันไว
มันไว
ปลานีออนนี่ไวมาก
ตัวเล็กๆแดงๆเนี่ย
ต้องรอจังหวะนี้เขาขึ้นมา ควักเลย
มันไม่มันไม่อยากไปอยู่ที่อื่นนะมั้ง
ใช่มันจะอยู่แต่ตรงน้ำไหลพวกนี้
น้ำไหลมันก็ทำให้กระดาษเราขาดเสีย
จะยาก
ต้องเอาตรงน้ำนิ่ง
นี่แหละตอนไม่เข้ามาเลย
ๆเออแต่มันไม่เข้ามาเลยน้ำนิ่งอ่ะ
มันต้องควัก
ไม่ไม่กี่ตัว
เนี่ยแชร์กันไปเลยนะ เขาไปเรียนเรือกระดาษเปื่อย
<laughs> ต้องควักให้เร็ว
ใช่ ควักให้เร็วเอาให้แม่น ขอตัวเดียวกลับบ้านแล้ววันนี้พอเลย มาแล้ว เขี่ยยังไม่ออกเลย อยากได้ปลาทองเพราะว่าที่บ้านปลาคาร์ฟมันอยู่ในบ่อแล้วปลาทองมันไม่มันมีตู้โล่ง
สิบไม้ หยิบมาด้วยได้ไหม
ต้องเรียงกระดาษให้ดีนะ
เออเออเออ
ดาดาดา
เก่งนะน่าจะตวัดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เขาเป็นโลกเราก็ไม่เอา พอเราจะเอาปุ๊บลงมาเลย
ตัวเล็กยังได้ตัวใหญ่ไม่ได้นะ
มันก็มีวิธีแหละแต่มันยากหน่อย กระเป๋าเว้ยกระเป๋าแทก
กระเป๋าก็สลัด ไม่ได้
มันเขียว